ชุมชนที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกคุณผู้ชมครับแล้วต้องการข้าวกินอย่างเร่งด่วนผาฮีมูเซอร์หมู่สิบเอ็ด
ค่ะ
ขอดูบรรยากาศนัตตี้นัดดนัยนราชน้องนักข่าวเราอีกคนวันนี้นอกจากเมืองร้างเราไปจุดที่ข้าวไม่มีกินอีกเหมือนกันฮะคุณผู้ชมฮะน้องนัตตี้ดูบรรยากาศหน่อยมันจะมีภาพรู้สึกเป็นโดรนใช่ไหมนี่แบกไข่
ค่ะ
นัตตี้เองเนี่ยแบกไข่เข้าไปชุมชนบ้านผาฮีมูเซอร์คุณผู้ชมครับเป็นชุมชนที่ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าถูกตัดจากโลกภายนอกเจ็ดวันเต็มแล้ว ภาพมุมสูงได้ไหมครับถ้ามีเปิดมุมสูงขึ้นมาหน่อยมันจะมี บินโดรนที่นัตตี้ส่งภาพเข้ามาโดยวันนี้คุณผู้ชมฮะตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงไปสำรวจ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมนี่คือโอ้โหขี้โคลนป่ะ
อืมใช่ค่ะ
นี่ฮะนี่คือขี้โคลนนะฮะ คือจมทั้งชุมชนเลยบางท่านบอกเฮ้ยบนเขาบนเขาแต่มันก็มีสูงกว่าชุมชนถูกไหมฮะ แล้ววันนี้ตอนที่เราลงไปเนี่ยเดี๋ยวนัตตี้เนี่ยเขาส่งภาพอีกภาพหนึ่งมามันจะเป็นภาพคลิปวิดีโอสำคัญตอนที่โลกทั้งโลกของเขาถูกตัดขาดมันคือดินสไลด์วันที่สิบอีกเหมือนกันฮะที่มันปิดหมู่บ้านวันนี้สิบหกย่างสิบเจ็ด
ค่ะ
คุณผู้ชมนี่นี่ฮะ โอ้ย ละ อ๋อเนี่ยเขาถึงขึ้นไม่ได้เข้าไม่ได้ คือผู้ใหญ่บ้านส่งให้น้องนัตตี้ของเราบอกบ้านผาฮีหมู่สิบเอ็ดวันที่สิบนะฮะ คุณผู้ชมเห็นโคลนไหลลงไปไหมฮะแล้ววันนี้เนี่ยนัตตี้เข้าไปในชุมชนตอนที่นัตตี้ไปถึงเนี่ยเรามีแค่ผู้ช่วยช่างภาพแล้วก็มีช่างภาพเราแบกไข่ไก่บะหมี่เอาเข้าไปให้ชาวผา ชุมชนผาฮีมูเซอร์ใช่ไหม
ค่ะหมด
นี่ฮะโดยตอนที่เราไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราต้องเดินเท้าขนเสบียงไปกิโลครึ่งฝ่าจุดดินสไลด์ที่มีดินทับถมถึงห้าจุด นัตตี้ก็บอกกับเราว่าพี่รถเข้าไม่ได้นะครับ เท้าล้วนๆจริงๆเราก็อยากจะแบกข้าวแบบสักร้อยกระสอบนะฮะสักพันตัน ตายฮะเราก็ตายเหมือนกันฮะช่องแปดก็ตายฮะไปเท่าที่จะมีแรงไหว เดี๋ยวหลังจากนี้การช่วยเหลือจะตามไปนะฮะวันนี้ทับหน้าคือนัตตี้ไปสำรวจให้คนดูได้เห็นแล้วว่าที่ท่านให้มาจะไปที่ไหนบ้าง เราเดินไปกิโลครึ่งมาตะโกนอะไรวูวูเนี่ยเนี่ยฮะคุยกับเพื่อนเหรอ
อาจจะคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาขี่มอเตอร์ไซค์มารับ
นี่ฮะ เออ อ๋อ นี่ฮะ ขณะเดียวกันทันทีที่เราไปถึงรู้สึกนัตตี้เขาจะเปิดหน้ามาด้วย
อืม
เป็นบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงว่าทำไมลำบากเหลือเกินติดตามบรรยากาศหน่อยครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านผาฮีหมู่สิบเอ็ดนะครับซึ่งหมู่สิบเอ็ดนี่ครับเป็นจุดที่ชาวบ้านเนี่ยโดนตัดขาดจากภายนอกแล้วก็ถนนหนทางนะครับไม่สามารถที่จะมีรถยนต์รถจักรยานยนต์เข้าไปได้นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับก็เกิดเหตุดินสไลด์นะครับคุณผู้ชมครับทำให้ปิดทางเข้าออกของหมู่บ้านนะครับถ้าเราจะเข้าไปต้องเดินเท้านะครับแล้วก็แบกสัมภาระเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม ทางค่อนข้างลำบากมากครับเพราะว่าทั้งชันทั้งสูงแล้วก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังด้วยครับเพราะว่าจะมีแนวของกอไผ่นะครับที่หล่นมาทับพื้นที่ครับปิดทางเข้าออก
ขวาเหว ตีขวาเหว ได้ พูดเลย พูดเลย
ด้านขวาของเรานะครับก็จะเป็นเหวที่ดินสไลด์ลงไปตามแนวของเขาครับคุณผู้ชม ลงไปลึกมากเลยครับ อันตรายมากเลยนะครับครับสำหรับหมู่บ้านที่เราจะไปนะครับบ้านผาฮีหมู่สิบเอ็ดนะครับก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปอีกประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับคุณผู้ชมก็คือบริเวณด้านล่างที่อยู่ไกลๆนู้นครับ เราจะต้องเดินฝ่าฟันเรื่องของดินสไลด์แล้วก็ทางชำรุดนะครับไปประมาณหนึ่งกิโลครึ่งซึ่งถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลมากๆครับ เนี่ยครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านผาฮีหมู่สิบเอ็ดแล้วนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับตอนนี้ก็ต้องเดินเข้ามาอย่างเดียวครับคุณผู้ชมรถเนี่ยรถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้เลยครับส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มาถึงแค่จุดนี้เท่านั้นเราจะต้องเดินฝ่าเข้าไปที่ตรงด้านหน้าหมู่บ้านที่โดนปิดทางครับ
ผมเห็นที่นัตตี้บอกไหมฮะ
ค่ะ
ว่านี่คือมอเตอร์ไซค์ของคนในชุมชน
อืม
ที่เขายังเหลืออยู่
ค่ะ
คือเมื่อกี้ที่เรากำลังบรรยายอยู่แล้วช่างภาพตะโกนบอกพี่เหวพี่เหว คือเหวจริงๆนะฮะอันนี้คือเขากำลังเอามอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมฮะย้ายไปไว้จุดที่ปลอดภัยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์จากล่างเข้าไปบนเขานะอันนี้คือจากที่ค้างแล้วออกไม่ได้ นี่ฮะ เห็นบอกว่าวันนี้ตอนที่นัตตี้เข้าไปถึงคุณผู้ชมฮะ เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านผาฮีมูเซอร์คุณชำนาญรุ่งขวัญเรืองบอกกับเราว่าฝนถล่มหนักตั้งแต่วันที่สิบครอบครัวของชุมชนนี้มีสองร้อยยี่สิบห้าคนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเจ็ดวันเต็มโดยเหตุการณ์ทั้งหมดน้ำกินก็ไม่พออาหารก็ไม่พอขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ยังเข้ามาไม่ถึงอุ้ยตายแล้วมือมือนี่เขาโกยดินนะฮะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนขวามือตอนที่นัตตี้สำรวจเป็นชุมชนข้างในฮะให้คุณผู้ชมดูสภาพเขาบอกว่าตอนที่วันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปถึง เอาจริงๆช่องแปดเพิ่งมาเป็นที่แรกนะฮะ
อืม ค่ะ
มีแค่ช่องแปดที่เข้ามาถึงชุมชนเขาสองร้อยกว่าชีวิต เพราะว่าชุมชนเขาไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี ไฟฉายก็แทบจะไม่มีกลางคืนต้องก่อกองไฟเพื่อให้แสงสว่างชุมชนนี้มีคนป่วยอีกสี่คนต้องพยุงกันออกไปรักษาตัวแล้วก็ลุยโคลนกันไปเนี่ยนะฮะเนื่องจากดินปิดถนนเอาไว้ทั้งหมด ขณะเดียวกันยอมรับว่าสิ่งที่ต้องการเมื่อกี้เห็นแผลที่มือผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกผมลุยโคลนออกไปซื้อข้าวซื้อเหมือนพวกไข่น้ำมันกลับมาให้คนในชุมชนแล้วล้มฮะมือฉีกอีก มีเสียงของผู้ใหญ่บ้านนะฮะคนในชุมชนนี้เจ็ดวันแล้ว
ตั้งแต่พายุเข้ามาวันที่สิบ
ครับ
ครับวันที่สิบจนถึงปัจจุบันนี้
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ฝนตกต่อเนื่องครับ
อืม
ฝนตกทั้งคืนทั้งวันแล้วก็ทีนี้ดินสไลด์ปิดถนน
ครับ
ค่อนข้างจะหนัก
อย่างทงตรงทางเข้าหมู่บ้านนะครับ มันปิดกี่จุดบ้างแล้วมันหนักขนาดไหนครับผู้ใหญ่
มีห้าจุดครับหนักๆก็คือสี่จุดที่ที่สามารถจะ ใหญ่แล้วก็หนักหนักที่สุด
ครับ รถยนต์เนี่ยเข้ามาได้ไหมครับ
อ๋อรถยนต์เข้ามาไม่ได้ครับ
ครับ ต้องใช้วิธีการไหนบ้างถึงเข้ามาได้
อ๋อต้องเดินเอาครับ
ครับ เดินกี่โลครับผู้ใหญ่
สามกิโล
ลำบากมากไหมครับความเป็นอยู่ของชาวบ้านของเรา
อ๋อลำบากครับลำบากเพราะว่าหนึ่งก็คือไฟดับเนาะประปาน้ำประปาด้วยแล้วถนนด้วย
คุณผู้ชมครับแล้วขณะเดียวกันวันนี้ที่นัตตี้เองเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยนะฮะชุมชนซึ่งยังไม่ได้มีใครเข้ามาเลยเราไปที่บ้านของนางนาง เพลอหรือเปล่า
ค่ะ
นางนาเพลออายุเจ็ดสิบปีคุณผู้ชมฮะเป็นผู้พิการแขนฝั่งซ้ายไร้ความรู้สึกคือเธอเป็นมูเซอร์คุณผู้ชมฮะตอนที่เราไปเจอเนี่ยเขายอมรับว่าดินสไลด์ปิดทางเข้าออกหมู่บ้านเมื่อกี้เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งให้คุณผู้ชมดูหน่อยภาพที่ดินมันปิดหมู่บ้านน่ะมันเป็นภาพนิ่งที่เขาถ่ายเอาไว้เขาบอกว่าเอาจริงอาหารการกินเนี่ยไม่พอและประกอบกับคนบ้านนี้เป็นคนพิการอีกถูกไหมฮะนางนางเผลอเขาลองยืนให้เราดูด้วยใช่ไหมเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยแรงแกก็ไม่ค่อยมีเนี่ยแหละฮะดังนั้นยอมรับว่าทุกวันนี้อยู่อย่างยากลำบากโดยเฉพาะเรื่องของอาหารคืออย่างพวกชาวป่าชาวเขาเนี่ยไม่มีไฟไม่เท่าไหร่แต่ไม่มีข้าวไม่มีอาหารอันนี้ก็ลำบากจะให้ไปหาของป่าตัดทิ้งนะฮะตอนนี้มีแต่ขี้โคลนเต็มไปหมด
ค่ะ
แกเป็นอัมพาตว่าคือคือยกอะไรไม่ได้เลยเป็นอัมพาตครึ่งตัว
ทั้งขาทั้งแขนเลยพี่
เย็น ครับผมครึ่งเดียวเลยครับครึ่งหนึ่ง ครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุมาแกลำบากยังไงบ้าง ยายลำบากยังไงบ้างครับยาย
แค่ว่าไปเป็นไปไปมามาอ่าแล้วก็ลำบากเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ทำอะไรก็ได้ตอนนี้ไม่สะดวกเพราะว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมัน ตายเลย
ครับ
ครับ
ถ้าแกจะเข้าห้องน้ำจะเดินไปไหนไฟก็ใช้ไม่ได้แกกลัวอันตรายไหม
我他诺那个嘛么嘛诺，啊个也给他过来这个位或者该那边，
啊，爷爷还得得多大米呢？
แต่มีล่ะ
嗯，
เดี๋ยวก็ค่อย อ่ามีไฟส่องอยู่ไฟส่อง
ขณะเดียวกันเราไปเจออีกท่านหนึ่งนะฮะวันนี้ให้เขาจำลองให้ดูเลยเดี๋ยวจะให้เปิดภาพตอนจำลองชื่อว่าเยฟ้าเยฟ้าเนี่ยแกอยู่บ้านผาฮีเหมือนกันในมุ้งแกมีเทียนหนึ่งเล่มแกบอกเทียนคือของสำคัญที่สุดนี่นะฮะยามค่ำคืนที่นัตตี้เข้าไปสำรวจแล้วที่สำคัญบอกยายแต่บ้านยายไม่มีกินยายอยู่ยังไงพรุ่งนี้ลูกสาวกำหนดจะเดินลุยโคลนออกไปนะฮะเพื่อจะไปซื้อข้าวฮะยอมรับว่าขอแค่คนช่วยเคลียร์พื้นที่ที่เหลือพวกเขาจะรอดแต่ถ้าไม่มีใครเคลียร์ดินให้เขาเขาไม่รอดนะฮะคือวันนี้ต้องเอาหนุ่มสาวที่มีแรงเนี่ยออกจากเขาใช่ไหม ลงป่าโคลนไปซื้อพวกไข่กับข้าวสารเอากลับขึ้นมาเนี่ยแกจะนอนอย่างนี้ฮะนี่แกสาธิตให้ดูว่าแกนอนอย่างนี้ทุกคืนเนี่ยต้องนอนกันแบบนี้ อ่ะทั้งหมดนี้นี่คือความเดือดร้อนของชุมชนผาฮีหมู่สิบเอ็ด
ค่ะ
ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เจ็ดวันเต็ม